รถกระบะโตโยต้าโคโรล่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของนวัตกรรมและดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความหรูหราอย่างลงตัว รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานของโคโรล่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความประหยัดและความน่าเชื่อถือ ซึ่งโตโยต้าได้นำเอกลักษณ์เหล่านั้นมาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย สร้างรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไปแต่เป็นยานยนต์ที่สะท้อนแนวคิดของความสมดุลระหว่างพลังและความสง่างามในทุกมุมมอง รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและสัดส่วนที่บ่งบอกถึงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ขนาดใหญ่ลายเส้นแนวสปอร์ตที่เชื่อมต่อเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวแบบ Adaptive Beam ซึ่งปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนนและแสงโดยรอบ ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบให้มีมิติกล้ามเนื้อ เสริมด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ตที่ดูแข็งแรงและลดแรงต้านอากาศได้ดีขึ้น ทุกเส้นโค้งถูกออกแบบเพื่อเพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะทางอากาศพลศาสตร์ ทำให้ตัวรถดูดุดันแต่ยังคงความหรูหราในแบบของโตโยต้า มุมมองด้านข้างของตัวรถเผยให้เห็นบุคลิกที่ลงตัวระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความแข็งแรง เส้นสันข้างตัวรถเน้นให้ดูมีมิติและพร้อมลุย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วช่วยเสริมความมั่นใจและสมดุลของตัวรถ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเลดและระบบเตือนมุมอับสายตาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้านท้ายของรถออกแบบให้ดูทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเต็มแนวพร้อมโลโก้โคโรล่าแบบนูนเด่นอยู่กลางฝากระบะกันชนหลังถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวถังและติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังรวมถึงกล้องมองหลัง ฝาท้ายกระบะเปิดปิดแบบนุ่มนวลและพื้นกระบะเคลือบสารกันรอยเพื่อยืดอายุการใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงคอนโซลกลางออกแบบสไตล์มินิมอลแต่หรูหรา ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตัว รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto และผู้ช่วยเสียง เอ ไอ ของ Toyota ที่สามารถสั่งงานด้วยภาษาธรรมชาติได้ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่หุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ระบายอากาศได้ดีและรองรับสรีระอย่างเหมาะสมเบาะคู่หน้ามีระบบอุ่นและระบายอากาศ พร้อมหน่วยความจำตำแหน่งสำหรับผู้ขับ บรรยากาศภายในห้องโดยสารถูกเสริมให้ดูพรีเมียมด้วยไฟ ambient light สีอ่อนสบายตาพื้นผิวแผงประตูและแผงหน้าปัดใช้วัสดุนุ่มพิเศษผสมโลหะปัดเงา เพิ่มสัมผัสที่หรูหราและทันสมัย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ทำงานเงียบและเย็นเร็วส่วนเบาะหลังสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างมากด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลเป็นไปอย่างเงียบและสบาย หัวใจหลักของ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกหลากหลาย รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน รุ่นสูงสุดมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้แรงบิดมากขึ้นสำหรับการบรรทุกและลากจูง ส่วนรุ่นไฮบริดถือเป็นจุดเด่นของปี สองพันยี่สิบหก ที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะที่ราบรื่นและประหยัดพลังงานสูงสุด ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมระบบกระจายแรงบิดอัตโนมัติที่ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจบนทุกพื้นผิวถนน โตโยต้าได้ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ใหม่ที่พัฒนาขึ้นสำหรับรถกระบะและ เอส ยู วี โดยเฉพาะทำให้ Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก มีโครงสร้างที่แข็งแรงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบ Double Wishbone ช่วยให้ทรงตัวดีและเกาะถนนมากขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงและหมุนได้เบาในความเร็วต่ำ ขณะเดียวกันยังให้ความมั่นใจในความเร็วสูง เบรกแบบดิสพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ให้การหยุดที่นุ่มนวลและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นั้นครบครันด้วย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนล่วงหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบอ่านป้ายจราจรกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การถอยรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับที่สามารถเตือนเมื่อพบพฤติกรรมเสี่ยงต่อการหลับใน ในด้านเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อโตโยต้าได้ยกระดับระบบ Infotainment ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยระบบนำทางแบบคลาวด์ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ระบบเสียง เจ บี แอล Surround สิบ ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางที่คมชัด รองรับการชาร์จไร้สายและช่อง ยู เอส บี-C หลายตำแหน่ง digital key ช่วยให้สามารถล็อกปลดล็อกและสตาร์ทรถได้ผ่านสมาร์ทโฟนพร้อมฟังก์ชันแชร์การเข้าถึงให้คนในครอบครัวได้อย่างปลอดภัย ระบบสั่งงานด้วยเสียงสามารถตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติ เช่นการสั่งเปิดแอร์หรือกำหนดเส้นทางเดินทางโดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ ความสามารถในการบรรทุกของ Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่นไม่แพ้ใครพื้นกระบะกว้างขวางพร้อมจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งและช่องไฟ สิบสอง วี สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้ากำลังลากจูงสูงสุดถึง